สนับสนุนโดย หิวหรือช็อป เข้าแอปมาเซเว่น Delivery
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมมาตรวจสอบสภาพอากาศเช้านี้กันกับ TNN Earth นะคะสำหรับวันนี้ค่ะลมหนาวอ่อนกำลังลงนะคะเลยส่งผลทำให้หลายพื้นที่ของประเทศไทยตอนบนอากาศอุ่นขึ้นและมีหมอกเพิ่มมากขึ้นค่ะรวมถึงอาจจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บ้างนะคะเพราะว่ากลางสัปดาห์นี้จะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกที่เคลื่อนเข้ามาปกคลุมทางภาคอีสานตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลแต่หลังจากนั้นค่ะในช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบหก ธันวาคมนี้ลมหนาวรอบใหม่จากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งลมหนาวรอบนี้ที่จะแผ่ลงมาจะมีกำลังค่อนข้างแรงด้วยค่ะเพราะว่าจะทำให้ภาคอีสานอากาศเย็นลงประมาณ สี่ถึงหก องศาเซลเซียสภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงกรุงเทพรอบนี้เย็นลง สองถึงห้า องศาเซลเซียสนะคะและลมหนาวรอบนี้เนี่ยก็จะปกคลุมยาวต่อเนื่องไปตลอดทั้งสัปดาห์หน้าเลยค่ะถือว่าเป็นลมหนาวที่จะทำให้ประเทศไทยมีอากาศหนาวเย็นที่สุดชัดเจนที่สุดตั้งแต่เข้าฤดูหนาวมาเลยค่ะส่วนลมหนาวบางส่วนที่ลงทะเลนั้นนะคะจะกลายเป็นมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่มีกำลังแรงขึ้นรวมถึงหย่อมความกดอากาศต่ำจะเคลื่อนผ่านอ่าวไทยและภาคใต้อีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้น สิบสองถึงสิบหก ธันวาคมนี้ค่ะภาคใต้ต้องเตรียมรับมือกับฝนตกหนักอีกรอบพื้นที่ที่มีฝนตกหนักสะสมก็ต้องระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากด้วยนะคะทีนี้ไปตรวจสอบสภาพอากาศแบบรายภาคกันค่ะ เริ่มที่ภาคเหนือนะคะมีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะอุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้า องศาสูงสุด สามสิบสาม องศาบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวต่ำสุด แปดถึงสิบห้า องศาค่ะ ส่วนทางภาคอีสานมีอากาศเย็นและมีหมอกบางในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด สิบห้า องศาสูงสุด สามสิบสอง องศาบริเวณยอดภูมีอากาศเย็นถึงหนาวต่ำสุด สิบสองถึงสิบหก องศาชาวอีสานช่วงนี้ต้องดูแลรักษาสุขภาพจากอากาศที่เย็นลงรวมถึงระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้นเนื่องจากอากาศแห้งและลมแรงค่ะ ส่วนทางภาคกลางมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด องศาสูงสุด สามสิบสาม องศาแนวโน้มของการสะสมฝุ่นละอองและหมอกควันยังอยู่ในเกณฑ์ดีถึงปานกลางนะคะเพราะว่าลมที่พัดปกคลุมมีกำลังแรงขึ้นและมีการระบายอากาศที่ดีค่ะ ขณะที่ภาคตะวันออกอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด องศาสูงสุด สามสิบสี่ องศาทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรห่างจากฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ส่วนมากยังเป็นบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสทะเลช่วงนี้คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรจุดที่มีฝนคลื่นสูงได้มากกว่า สอง เมตรค่ะ และปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ มีเมฆเป็นบางส่วนและมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศา สูงสุด สามสิบห้า องศาค่ะ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชม TNN Earth นะคะ
ฝากคุณผู้ชมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ